สวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีตอนเช้า เช้านี้ก็ มายามกลับครับอ้าว ไม่ใช่มายามกลับ ยามบ่วง ยามบ่วงสิ่งดีดเรา ติดเหลืองมาสองสองคลิปแล้ว <laughs> ติดเหลืองมาสองคลิปแล้ว เซ็นเซอร์ไว้ เบลอไว้ แล้วแก้ไขแล้วก็ยัง เหมือนเดิม ไม่ไหวไม่ไหว สู้ๆครับ พยายามเตาถ่านเนาะ ปิดเตาถ่านด้วยดับแล้วเตาหนึ่งเหลือเตาหนึ่ง ใส่บ่วงไว้ประมาณเท่าไหร่นอ ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดหลังแล้วมั้ง ยังไม่ดับนี่ดับแล้วมั้ง ควันไม่ออกแล้ว ดับตอนไหนไม่ เนี่ยดัก ใกล้ๆนี่แหละ ไปดักแถวแถวเก่านู้นก็ แถวนู้น มาตั้งแต่บ่ายสาม มาตั้งแต่บ่ายสามแล้ว คนอื่นเขาดักก่อนเนาะ แย่งกันดักแล้ว อย่างนี้ดักหนูอะ แย่งกันดักแล้ว มาไม่ทันเขาขนาดมาเร็วนะบ่ายสามอ่ะ หาทางกล้องไหม มาตั้งแต่บ่ายสาม มาไม่ทันเขาดักอีก แย่งกันดัก บางเจ้าเขา เขาดักขายไงแต่เราดักไป ทำกับข้าว ดักเอาไว้ทำกับข้าวเอาไว้กินเนาะ แต่เขาดักขายก็เลยเขาก็มาเร็วเนาะ บ่วงเขาเยอะ หลังแรกตรงนี้ เน้นอโนพกเนาะ หลังแรกก็ไม่หมานแล้ว นี่ ดีดเรา ดักในขวยขวยตรงโน้นสองขวย แต่ มีแต่รอย เก่าๆเนาะน้ำเพิ่งลด <coughs> บ่วงเราก็ ต่ำ สั้นๆ เท่ากับต้นข้าวนี่แหละมองยากเนาะ นี่ ถ้าดักแบบนี้แหละ เดี๋ยวจะมาดักซ้ำอีกเนาะ เท่าต้นข้าวนะ <coughs> เดี๋ยวขออนุญาตยำครับ รอยเท้าใหญ่ๆด้วยนี่ ดูดิ นี่รอยเท้าใหญ่ๆ นี่ รอยใหญ่ๆนะ รอยเก่ารอยใหม่ อุ้ย บ่วงลังนี้ดีด นี่ดีดแต่ไม่โดนตัว หนูตัวเล็กนะมั้ง โอ้ยังไม่เห็นตัวเลยไป หลังนั้น มีติดแล้วมั้งนั่น เห็นต้นข้าวเละต้มเป๊ะเลย ต้นต้นข้าว บวกไว้นี่ก่อน นี่ขวย นู่นตรงโน้นมีดิ้นครับนะ เน้นแล้วเน้นหนูพุกนั่นน่ะนั่นน่ะหนูพุกครับ เน้นอย่างเดียว อันนี้ก็ อาจจะเป็นหนูอะไรเนี่ย หนูท้องขาวแล้วมั้ง นั่นหนูพุกยังตัวเป็นอยู่ครับ เดี๋ยวจัดการก่อนเนาะ เดี๋ยวไปดูตรงนี้ก่อน อันนี้ดักไว้ชั้นสองชั้นนะเนี่ย หนึ่งชั้นสองชั้น สามชั้นตรงนี้ เราจะเอาแบบว่า อันนี้ก็ดีดเหมือนกัน แต่ไม่เห็นตัว นี่ ล้มเลย ขาดนะมั้งเนี่ย นี่โอ้ยไม่ใช่หลุด หลุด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  ล้มเลย โอ้ เราดัก ซ้อนไว้ แบบว่าเราจะเอาตัวให้ได้ไงหนูพุก เห็นขวยตรงไหนก็ดักดักซ้อนกันเลย เป็นซ้อนเป็นชั้นเป็นชั้น จะเอาตัวให้ได้ เรามาก่อนเจ้าของนาเขา <laughs> เจ้าของนาเขาเพิ่งแต่งตัวมาเมื่อกี้ เจ้าของนาเขา ดีเรามาก่อน บ่วงเขาหลังหนึ่งอยู่ตรงนั้น ดักซ้อนกันเลย แต่เรามาก่อน เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องกันเนาะ
ไปเลยโย แรง
วงม่วงว่ากัน
เออ ได้
ฮะ
ไอ้ ไม่เป็น
เออไหน
โอ้
วงม่วงที่ โอ้ขาด โอ้เอาไปเนี่ยครับ
rồi rồi thấy thế đó.
โลนึงแล้ว
Ừ. Nói thì cặp của nó cặp thì mới cặp เฮ้ยมันเคยมุ้ยเคยยุ่งยุ่งต่อหาตานเบอร์
ตาลไหม
ตู้ตุ๊กนานามุดล่ะ ในแปลงนี่ตัวตุ๊
นี่ในน้องนี่โลกว่ามัน
เนาะ
เป็นของขาว
อืม ไอ้นั่นเนี่ย
โอ้
มันตรงปริดตรงนี้ก็แต่แบบ ยงตัดซอย มันตรง ได้มุ้ยวิ่ง
ไม่หรอก
ได้มุ้ยกับพวกปืน เออจับดี ví dụ đi muối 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 đi cái tối.
แล้วก็จะไปยามทางนู้นครับ ยามทางนู้น ได้มาแล้ว สองตัวเนาะ ก็ถือว่าหมานว่าเด็ดดีครับ มันมานครับผม ใหญ่ไซโลเดี๋ยวจะไปชั่งให้ดูที่บ้านครับ นี่เนาะ มองยากด้วย บ่วงเราไม่ได้มัดหมายไว้ เพราะว่าหลักบ่วงเรา สะท้อนแสงไง แต่ตอนกลางวันเขามองหาไม่เจอหรอก มีดีดครับนะหลังนั้น ดักไว้ในรูเลยนั่น มีดีด มีตัวไหม หนูเยอะเขาว่าหนูเยอะ เห็นอยู่ครับ หนูท้องขาว นั่น โอ้เห็นหลักดิ้นอย่างเงี้ย สิคืออีกบ่ ติดเหลืองอีกบ่ เอาไว้นี้ก่อนครับ เดี๋ยวไปดูหลังนู้นก่อน นี่ นี่ ไม่มีหลักโยกเลยอันนี้ขวยหนึ่ง อันนี้ขวยหนึ่งนี่ มันวิ่งไม่เป็นทาง นี่ ไม่มีดีดเลย เดี๋ยว รอบหน้าจะมาซ้ำอีกเนาะ รอบหน้าจะมาซ้ำอีก ดักไว้สามหลัง ใช่เปล่าเนี่ย นู่น มีข้าวล้มอยู่ตรงนู้น อาจจะเป็นหนูหรือเปล่านั่นนะ บ่วงลอยอยู่ตรงนั้นด้วยเลย มีต้นข้าวล้มอ่ะ นี่ตรงนู้น แต่ไม่มีดิ้น มันมีต้นข้าวล้มตรงนั้น อาจจะใช่หรือเปล่านั่นนะ เนี่ยมีต้นข้าวล้มตรงเนี้ย โอ้ไม่ใช่ มีเห็นแต่บ่วง รอยละแวกไง รอยละแวกตึ๊บ ระแวงไปแล้ว หมดละมั้งเนี่ย ยังไม่ได้ดับดูบ่วงเลย ไปติดตามครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บบ่วงก่อนครับ ขออนุญาตเก็บบ่วงก่อนนี่รอยกัดข้าว โอ้ย คักเนาะ รอยกัดข้าวเล่นนู่นนะ มีรอยเท้าใหญ่ รอยเท้าเล็กปะปนกันไป นี่ นี่ นาเขา เริ่มจะ ปล่อยน้ำออกแล้วเพราะว่าข้าวมัน ปลายก็เริ่มเหลืองแล้วเนี่ยเริ่มเหลืองแล้วเขาปล่อยน้ำออก ก็เลยหนูมัน เริ่มจะป่วน หากินหอยเชอรี่หากินปลาคอน ตัวเดียวก็คุ้มแล้วเนาะ ไซโล กับหนูทองขาวตัวหนึ่ง กับบรรยากาศไปปิดเตาถ่านครับ เดี๋ยวหาเก็บบ่วงดีๆ สามตัวนี้ หนูพุกตัวหนึ่งหนูทองขาว สองสาม สามตัว หนูพุกตัวหนึ่งเป็นสาม ดินอยู่ มันติดเอว เรียบร้อยแล้วครับ สรุปว่ามามา สามตัว กลับบ้านแล้วครับ สายแล้วเนาะ ตัว หางคนใหญ่ๆเลย ใหญ่มาก เตาถ่านก็ปิดเรียบร้อยแล้ว ปิดเตา นี่ยัง อาจจะเป็นช่วง อีกสักชั่วโมงสองชั่วโมงก็หมดแล้วนะ เดี๋ยวมาชั่งให้ดูครับ เอฟ ซี ทุกคน เมื่อวันก่อน ได้ตัวขนาดนี้แหละ อาจจะถึงโลไหม นี่ กักบอที่นี่ นี่หนึ่งกิโล เฮ้ย เก้าขีดเนาะ เป็นเก้าขีด นี่เก้าขีดครับ เอฟ ซี ทุกคนนี่ เป็นเก้าขีด ใหญ่ๆเก้าขีดเนาะ เมื่อวันก่อนก็สองตัวก็ ขนาดนี้แหละ หางเท้าเต็มโป้งนิ้วชี้นี่แหละ เก้าขีดเนี่ย เกือบถึงโลแหละ ใหญ่ๆใส่โลอีกแล้ว เอฟ ซี ทุกคน มันมันครับ ได้ตัวเมียแล้ว ใช่ครับตัวเมีย เออตัวเมีย อย่างตัวผู้ เนี่ย ไป ดักซ้ำอีกเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ มันๆครับผม